สวัสดีครับเอฟอร์ดหาดใหญ่ครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็เตรียมส่งมอบรถอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งคันนะฮะวันนี้เอก็จะพามาชมนะครับเกี่ยวกับออปชั่นนะครับของรถที่มีโปรโมชั่นที่ร้อนแรงที่สุดสำหรับตอนนี้นะฮะเป็นกระบะแคปนะครับผมเป็นกระบะแคปยกสูงถือว่าราคาเนี่ยกับรูปทรงรูปลักษณ์ของและก็ออปชั่นเนี่ยถือว่ามีความคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับวันนี้เอจะพามาชมนะครับสำหรับคันที่อยู่ด้านหลังเอนี้นะครับเป็นรุ่น Ford XL Plus Sport นะครับ Ford XL Plus Sport ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับแล้วก็จัดพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์นะฮะ ไปครับเดี๋ยววันนี้เอจะพามาชมนะครับรูปแบบของตัวรถนะฮะว่า สวยงามขนาดไหนนะฮะไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับก็คือ Ford Ranger นะฮะ XL Plus Sport นะครับ สำหรับ รูปแบบนะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นแบบที่มาจากโรงงานเลยนะครับเป็นชุดตกแต่งมาจากโรงงานนะฮะก็จะเป็นสีรถนะครับตัดกับสีโทนดำนะครับเอกลักษณ์ของ Ford XL Plus Sport นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือตอบโจทย์สายพันธุ์สปอร์ตนะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าในส่วนของสีรถนะครับชิ้นส่วนอุปกรณ์ตกแต่งที่ว่านอกเหนือจากสีรถเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยจะทำเป็นตัดดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็กระบะรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นกระบะแคบยกสูงนะครับ เกียร์ธรรมดาที่ขายดีที่สุดของเรานะฮะ เพราะว่าจัดพร้อมกับโปรโมชั่นร้อนแรงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเอจะพาดูนะครับจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับก็ ไม่ได้รีวิวนะครับเกี่ยวกับรูปทรงหรือว่ารูปแบบอะไรมากมายนะฮะแต่แค่จะบอกว่าสำหรับรุ่นนี้นะครับออกรถ0 บาทนะครับเอารถออกไปขับได้นะฮะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับต่อเดือนนะครับก็ตอบโจทย์สำหรับ ลูกค้าที่ต้องการใช้รถนะครับบรรทุกของขายของนะครับไปต่อยอดธุรกิจนะฮะ เดี๋ยวถอยมาระยะไกลให้นิดนึงนะครับ สำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมกับแม็กขนาด 17 นิ้วนะฮะ เป็นแม็กสีดำเงานะฮะ นี่คือรูปแบบของล้อแม็กนะครับมาพร้อมกับยางบิสโตนนะฮะ บันไดข้างนะครับสีดำด้านนะฮะ ตัวแก้มนะครับตัว กระจกนะฮะ มือจับนะครับจะเป็นตัดสีดำหมดเลยนะครับผม ดูด้านหลังกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังมาพร้อมกับตัวกันชนนะครับ กันชนตัวนี้นะฮะเป็นสีดำเงานะครับตัดกับตัวครอบ พลาสติกนะฮะเป็นดำด้านนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวสติ๊กเกอร์นะครับตัวอักษร Ranger ให้นะครับโลโก้ ฟอร์ด นะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์คำว่าสปอร์ตนะครับ ก็บ่งบอกถึงรุ่นของตัวรถนะครับคันนี้ ในส่วนของตัวกระบะนะครับ กระบะของเราเนี่ยก็ พูดถึงนะครับความกว้างความยาวความลึกเนี่ยก็ถือว่าบรรทุกได้เยอะทีเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวพาชมภายในนิดนึงครับ นี่คือรูปแบบของภายในนะครับภายในเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือว่าตัวหน้าจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้8นิ้ว นะฮะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับรองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะฮะ ก็สามารถดึงหน้าจอของโทรศัพท์มือถือนะครับขึ้นเป็นหน้าจอของตัวรถได้นะครับ แต่ในส่วนของการดึงภาพอย่างเช่นการดู YouTube นะครับ ไม่สามารถทำได้นะฮะ แต่การฟังเพลงนะครับมีรองรับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวนี้สามารถทำได้ดึงเป็นตัว Google Map นะฮะการนำทางนะครับก็สามารถดึงขึ้นหน้าจอได้นะครับก็จะทำงานเหมือนกับตัว Navi นะครับของตัวท็อปนะครับหรือว่าตัวระบบนำทางของตัวรถ ให้ดูนิดนึงนะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับผม เป็นเบาะผ้า ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะฮะ นี่คือตัว รูปแบบของพวงมาลัยนะครับ ดูด้านหลังครับผม ด้านหลังก็ถือว่า แคปของเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูระยะไกลนิดนึงนะฮะ การเปิดประตูของตัวแคปเนี่ยถือว่าเปิดได้90องศานะฮะลองสังเกตดูนะครับ ในจุดองศาที่ A ยืนเนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่าในส่วนของตัวกระบะแคปนะครับหรือว่าตัวประตูของแคปเนี่ยจะมีความชันนะครับตรงมากับ ในส่วนของตัวมุมกล้องของรถเลย นี่ครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็สำหรับรุ่นนี้นะฮะก็ โปรโมชั่นร้อนแรงนะครับออกรถฟรีดาวน์นะฮะหรือว่าต้องการตกแต่งนะครับก็สอบถามเอมาได้นะครับคันนี้ลูกค้าเอารถเข้าสวนนะฮะ ก็เลยไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมมากมายนะฮะ ก็นี่คือแบบจากโรงงานนะครับเผื่อใครที่กำลังมองหารถกระบะแคบไว้ใช้งานนะครับ เป็นกระบะยกสูงนะครับเกียร์ธรรมดาคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะฮะคลิปต่อไปเดี๋ยวเอทำเป็นรถรุ่นไหนมารีวิวนะครับเดี๋ยวจะพามาชมกันอีกนะครับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ